ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอเช่นเคยนะคะ วันนี้เอมีรถ Honda Civic โฉม FC คันสวยคันนี้มาแนะนำลูกค้านะคะ คันนี้นะคะจะเป็น Honda Civic รุ่น 1.8 EL ปี 2018 นะคะ ตัว EL ก็คือเป็นตัวท็อปเครื่อง 1,800 นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะออปชั่นครบเลยนะคะ ตอนนี้ทางโชว์รูมของเรานะคะ ปรับราคาพิเศษนะคะ จากราคา 649,000 บาท เหลืออยู่ที่ 588,000 บาทเท่านั้นนะคะ ราคานี้เฉพาะลูกค้าที่ยื่นจัดไฟแนนซ์เท่านั้นนะคะ ยังไงลูกค้าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ประวัติดีไมล์น้อยนะคะ ไมล์จะวิ่งไปเพียง 62,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รุ่น EL นะคะก็เป็นรุ่นท็อปของเครื่อง 1,800 ออปชั่นครบเลยนะคะ เบาะหนังจากโรงงาน Honda นะคะ สีดำ ด้านหน้านะคะ เบาะด้านหน้าปรับไฟฟ้านะคะ หน้าจอนะคะจะเป็นหน้าจอสัมผัสพร้อมกล้องหลังให้เรียบร้อยนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ก็จะมีระบบ cruise control นะคะ ขวามือนี้นะคะก็ด้านซ้ายมือก็จะเป็นปุ่ม control เครื่องเสียงบนพวงมาลัยพร้อมปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันค่ะ คันนี้เลขไมล์จะวิ่งไปที่ 62,000 กิโลนะคะ การันตีว่าเป็นไมล์แท้ 100% นะคะ ไมล์น้อยด้วยนะคะ ราคา 588,000 บาทได้ตัว EL นะคะ ยังไงคุ้มนะคะ ราคานี้ มีคันเดียวเลยค่ะ สีแดงนะคะอันนี้หน้าจอสัมผัสพร้อมกล้องหลังนะคะ Air Auto ปุ่มต่างๆนะคะ อันนี้คือทางโชว์รูมนะคะ ก็ตรวจเช็คนะคะ ให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานเลยนะคะ ยังไงลูกค้าท่านใดสนใจก็สอบถามข้อมูลเข้ามาได้นะคะ อย่างคันนี้ดาวเริ่มต้นที่ 0% ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆ นาน 84 งวดนะคะ ลูกค้าสนใจสอบถามข้อมูลเข้ามาได้ รถมือสองของเราเป็นรถมือสองมาจากโชว์รูม Honda รถทุกคันเราผ่านการคัดตรวจเช็คมาให้เรียบร้อยแล้ว การันตีไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม ประวัติเช็คได้ทุกคันนะคะ ลูกค้าค่ะยังไงสนใจทักมาได้นะคะ วันนี้เอกขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ